โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอนโดย นางสาวอมรรัตน์เขตคาม ครูประจำวิชาวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับ teacher นี้ในวันนี้นะคะ teacher จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง ส่วนประกอบของพืชดอก ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูต้องตาอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบของดอกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะะจากสไลด์นี้นะคะเขาบอกว่าพืชดอกนะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วมันก็จะออกดอกค่ะ และดอกนั้นมันก็จะใช้ในการสืบพันธุ์ เพื่อทำให้เกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้นะคะ ซึ่งดอกของพืชแต่ละชนิดนั้นมันก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญทั้งสิ้น สี่ ส่วนหลักๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูส่วนประกอบของพืชดอกกันนะคะ เรามาดูดอกของพืชชนิดต่างๆกันดีกว่าค่ะ ดอกของพืชแต่ละชนิดนะคะ จะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันออกไป เช่น มีสีที่สวยงาม มีกลิ่นหอม มีทั้งขนาดเล็ก มีทั้งขนาดใหญ่ โดยส่วนใหญ่นะคะ พืชดอกหรือดอกเนี่ยจะมีน้ำหวาน โดยน้ำหวานเนี่ยจะเป็นตัวล่อนะคะ ดึงดูดแมลงต่างๆให้มาตอมใช่ไหมคะ พอตอมเสร็จปุ๊บมันก็จะช่วยให้ผสมเกสรของพืชนั้นนะคะ ในตัวอย่างนะคะ รูปดอกทานตะวันนะคะ เป็นพืชที่มีดอกขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีน้ำหวานในปริมาณที่มาก แล้วก็มีรูปดอกกุหลาบค่ะ เป็นพืชโหที่นักเรียนน่าจะเคยเห็นและพบเจอได้บ่อยที่สุดนะคะ เป็นพืชที่มีดอกที่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอีกด้วย ต่อไปค่ะ เป็นรูปของจอกนะคะ จอกสีเขียวๆนะคะ แต่ว่าเป็นจอกอันใหญ่ๆนะนักเรียน ที่มันจะลอยอยู่ในน้ำนะคะ เป็นพืชที่มีดอกขนาดเล็กมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันต้องใช้การสังเกตมากๆเลยนะคะ เราถึงจะมองเห็นดอกของมันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาดูส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนะคะ ที่คุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าประกอบไปด้วยทั้งสิ้น สี่ ส่วนนั่นเอง เรามาดูส่วนแรกกันเลยนะคะ ส่วนแรกก็คือ อ่าคุณครูจะไล่จากล่างขึ้นบนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือกลีบเลี้ยงค่ะ เป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวค่ะ ทำหน้าที่ห่อหุ้มในส่วนของดอกค่ะ ในขณะที่ดอกเนี่ยมันยังมีขนาดเล็กอยู่เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงต่างๆนะคะ กลีบเลี้ยงแล้วใช่ไหมคะ ถัดขึ้นไปค่ะ เป็นกลีบดอก ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่มีลักษณะเป็นสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ เพื่ออะไร เพื่อเพื่อที่จะช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ และยังทำหน้าที่นะคะห่อหุ้มเกสรในขณะที่ยังอ่อนอยู่ค่ะ กลีบเลี้ยง กลีบดอก ต่อไปเกสรเพศผู้ค่ะนักเรียน เกสรเพศผู้นะคะ เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกค่ะ มักจะมีอยู่หลายอันทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนที่สี่ค่ะ ก็คือเกสรเพศเมียนั่นเองนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุดค่ะ ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย อ่ะทีนี้นะคะนักเรียนเรามาดูแยกนะคะ ส่วนประกอบของเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ มันจะมีแยกย่อยลงไปอีกนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะอ่ะเรามาดูที่เกสรเพศผู้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ที่คุณครูอธิบายไปเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเป็นส่วนที่อยู่ถัดเข้ามาจากชั้นกลีบดอกใช่ไหมคะ เป็นอวัยวะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ใช่ไหมคะ มันจะประกอบไปด้วยหนึ่งนะคะ ก้านชูอับเรนูนะคะ นักเรียนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก้านชูอับเรนูค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ เขาจะเรียกว่า อับเรนูค่ะนักเรียน อับเรนูนะคะ จะเป็นที่กักเก็บของละอองเรนูค่ะนักเรียน อ่า ก็จะประกอบไปด้วยประมาณนี้นะคะ มีก้านชูอับเรนู มีอับเรนู แล้วก็ละอองเรนูค่ะ นี่ก็เป็นเกสรเพศผู้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูเกสรเพศเมียกันค่ะว่ามันจะมีอะไรบ้าง อ่า เขาบอกว่าเป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุดของดอกใช่ไหมคะ ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย อ่า อ่า ดูจากยอดก่อนเลย อ่า ข้างบนนี้นะคะ ข้างบนนี้ เขาเรียกว่ายอดเกสรเพศเมียค่ะนักเรียน อ่า ตรงนี้นะคะ เรียกว่ายอดเกสรเพศเมียนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ บริเวณยอดของเกสรเพศเมียนั้นจะมีลักษณะเป็นเหนียวเหนียวค่ะ เพื่ออะไร เพื่อที่เวลาละอองเรนูของเกสรเพศผู้เนี่ย มัน มันแตกกระจายออกมาใช่ไหมคะ มันจะมาติดบริเวณยอดนี้ ทำให้มันติดกันค่ะ ทำให้มันสามารถแบบผสมพันธุ์กันได้นะคะ อ่ะ ยอดเกสรเพศเมียแล้วใช่ไหม ต่อไป ตึ๊ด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 ลงมาค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ารังไข่ค่ะนักเรียน รังไข่ รังไข่นะคะ ส่วนที่สองเรียกว่ารังไข่ ถัดมาจากรังไข่นะคะ ส่วนต่อมาคืออวุ้นค่ะนักเรียน ตรงนี้เขาเรียกว่าอวุ้นนะคะ อ่า มียอดเกสรเพศเมีย รังไข่ อวุ้น ถัดลงมาค่ะ เซลล์ไข่ค่ะ ภายในอวุ้นมันก็จะมีเซลล์ไข่นะคะ เมื่อได้รับการปฏิสนธิอะไรกันแล้วนะคะ มันก็จะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ